หอดทางเวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปอัน ทีมงานเนาะพี่น้องเนาะอยู่หน้าไอดอนพี่น้อง บ่มีน้ำกิน
ดีกันเนี่ย
ได้กินแล้วต้องมือผลาผลาบเนาะ
น้ำแกง
โอ้น่ะเขาฮะของยังว่าน่ะมันเขา
โอ้
ไก่ยังอ่ะเนี่ย ไก่เน่าเนาะปง
เดี๋ยวใจขอบใจ
สบายดี
โอ้แต่ละคน
สบายดีเด้อพี่น้อง
อาหารแดนมาหาเราขอขึ้นอยู่
หลบนะ โอ้เบิ่งภาพคนป้อง อยู่หน้าปงพี่น้อง เมืองคงหน้าปงเนาะ สิเดินทางกลับปากเซ มาแวะซื้อปิ้งไก่ เท่าไหร่เดิน
แปดสิบ
แปดสิบอืมเอาตัวนี้แหละ เลือกเบิ่ง เท่บ่ ตอนนี้อยู่มาแวะซื้อปิ้งไก่อยู่อันหน้าปงพี่น้องเนาะมาตั้งแต่สารวันบาน Khamseng ไปแหละสิเมื่อปากเซก็สิเมื่อทางนี้เนาะประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลพี่น้อง ก็ถือว่าไกลเติบอยู่ แต่ว่าก่อนกลับก็ มาแวะซื้อปิ้งไก่เมื่อฝากอัน อ้ายเนาะฝากไอดอน ทางทางเอ่อทางทางผ่านเฮาแหละ ใช้โทรศัพท์เจ้าอันนั้นนะ เปิดฮอตเลยนะ สิโอนให้ละ
นี่จะเพิ่มเติม
แบต ซิมเครื่องหน่อยแบตเบิด
ไปบริษัทไม่เคยนั่นบ่
หึ นี่ทีมงานก็เต็มอยู่หน้าไอดอนเบิดเลยพี่น้อง หลายคนอยู่ โอนเลยรถเดี๋ยวค่อยโอนให้ไปเลย
โอ้มีเงิน สบายดีเด้อพี่น้อง มาแหวะโอ้
ข้างข้างเท่หลาย
ต้นคุ้มบักใหญ่หนึ่งเนาะ
อ่า
แต่อย่าเนี่ยขี่ไว้ไว้รถอันนี้ เดี๋ยวซื้อมาใส่น้ำซะ
ข้างเท่หลาย
อืม ปิ้งไก่หน้าโป่งพี่น้องใหม่ใหญ่แสนหนึ่ง ไม้กลางแปดสิบเจ็ดสิบ
อันนี้ได้หีบเท่าไหร่
ตัวนี้หมอเจ็ดสิบล่ะมันเอาตัวใหญ่เนาะแปด
บ่เอาแปดสิบอะ
เออเอาอีกอ่ะ
โอ้ขายไปตัวตัวดุมเนาะ
เฮ็ดอันนั้นด้วยไหม
เฮ็ดสองถุง
ห่อสองถุง
เออให้ได้ละใส่
ได้บ่
เอามากินเองนำอยู่ปากเซแล้วก็เอาไปฝากไอดอนเนาะ
ปากเส
อาก้อยคำซีบ่แม่นอยู่หน้าไอดอนบ่เต็มอื้ออยู่นั่นแหละพี่น้อง
อยู่บ่
เดี๋ยวไปนี่สิไปแวะซุเพิ่น
เดี๋ยวจะไม่เอา
ฝนก็ตกคุมื้อคุมื้อ
สองแปดจุดหกเนาะ
มาผัดมาฝนตก
แม่น เมื่อกี้นี่บ่แม่นแฮฝนแห้งบ่
มันมาเป็นบาทเป็นบาทนะ
แม่น
อะ
เรื่องพักผ่อนก่อนเนาะ
เปียกบ่
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวสิกลับเด้อก็ได้แม่อันซุป
เออทุกเดี๋ยวลูกไปนะแม่แม่แยกกันอะไรแยกแล้วมาที่แล้ว
ทางนี้ให้แหน่บ่ เออ
เด้อเด้อเด้อ
ก่อนก่อนทามอยู่ขอบใจลูก
เอามา
ไป
ขอบใจ
เด้อเด้อ
ผู้บอกพักก่อนลูกให้พ้นเข้าลูกไป
ได้แล้ว
อย่าเลยเอามาพี่เขาสิถือตังเอา
บ่
มันสิเข้าทางอันดงฝน เข้าแล้ว ฝนตกคุมื้อพี่น้อง
คันสิท่าให้ฝนเซาบ่ได้เป็นไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย
พอดีมืดก็บ่เซา
อื้อ จะว่าจักมื้อแล้วมันตกมาบ่เซาจักเทื่อ ประมาณอาทิตย์แล้วมั้ง
แต่วันที่ยี่สิบสอง
หกมื้อเจ็ดมื้อ
อาทิตย์ สิขึ้น
ไป
ถึงเด้อ
ต่อพี่น้อง ขึ้นรถก็ยาก
หน้าอีเลย
ออกมาพ้นตรงเลยครับ
ไปพี่น้อง แต่นี้ห้าบ้านไอดอนก็ ประมาณสามสิบกว่ากิโลเนาะ แล้วก็แต่บ้านไอดอนเมื่อพุ่นก็สี่สิบกิโลเนาะ รวมๆแล้วเจ็ดสิบกิโลพี่น้องไป เลย ฝนตกตลอดทางเลยพี่น้องมาตกตะแกนบ้านแซงมาเนาะ ตอนนี้ ฮอดหน้าในเลยพี่น้องฮอดบ้านไอดอนแล้วก็ยังตกอยู่ ตกตลอดบ่มีมื้อหยุดเนาะตกติดต่อกันหกมื้อเจ็ดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ท่วมปีนี้จะสิท่วมปีใดแล้วบ่งพูเบิ่งน้ำหัวเต็มที่ว้าว เต็มที่เลย โอ้ตัวแรกบ่ได้มา หาบ่าวเอปะ ป้าป้าถูกไล่เลยแหละบ่าวเอ ลุยพี่น้องเลย หอดทางเวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเวอัน ทีมงานเนาะพี่น้องเนาะอยู่หน้าไอดอนพี่น้อง สิพ่อไฟเน่เนาะหาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งทางนี่ป้า โคตรอภนนาลีรอดอก บ่เคยเห็นฝน ตกอิหยังปานนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ตกได้ตกดีอีหลี บ่มีสิทธิ์บ่มีสิทธิ์แห้งเลยนะ ซุ่มตลอดทรงเสือกอะ ถนนหนทางก็บ่มีสิทธิ์แห้ง
เขาอันเพื่อน
คืออยู่เนาะ ไปพี่น้อง เข้าไปเจอกันอยู่หน้าพุ่นแหละ หน้าหน่อยพุ่นแหละไป โอ้ อยู่นี่หมดซองเด้อซองเสี่ยวสิเพิ่นเด้อ
ให้น้อยก็อยู่นี่ไว้แต่ค่ะ
จักโอ้โหมีภายในอันที่แน่ๆก็คือคำซีกับ เพิงอาก้อยพี่น้องอยู่นี่เนาะ ไป รถทุกคนก็จอดวัดอยู่ป่า
โอ้ยตกลุ้นตกลูก
จอดวันนี้แหละ
ถ้ารถเช้าจัดก้อยหันน้ำพง
อืม
หัว
เดี๋ยวได้ เละเป็นเละเลยฝนตก หมดแล้วบ่ อ๋อเอ้าอันนี้ เออดอกต้องดี
ไอ้ซีอันนี้คืออีนี่
มุกเนาะ
เอ้ยยงยง แขกรับคนเลยดิแขกครับแขก
เอาไปเซตกล่องจะนี่เฮ้ย กล่องจะไปเซต
ที่รถที่ข้างหัวยางนี่เนาะ
แต่ โอ้สบาย
เซตไม่กล่อง
ผ่านหล่นแล้วนะสบายดี
โอ้ย
มายังนี่ฮะ
หึ
และอะไรวะอันนั้นงมปลาเครื่องปลาขอก
ได้มาเครื่องทำนี่
ใช้ปลาเครื่อง
โอ้มันบ่ได้
ใช่ว่า ใช้ก้อยปลาขอกปลาเครื่อง
มัน
บ่ได้
คันตื่นเช้าอันไหนอันนี้ตื่นมาได้ก็จนค่ำ
มาส่งนี่เด้ ฮะ อยู่เซ่เลย อ่ะ
เจ็ดแต่บ่บอก
มาที่มาหาป่า
เมื่อและไอ้อัดปากห้องกำลังอัน
ยง
เจ็บกล่องเป็นไรกันพี่น้อง
โอ้ยชิคไก่มาเฮ้ย
บ่มีอะไรกิน
ดีกันเนี่ย
ได้กินแล้วต้องมือผลาผลาบเนาะ
สองปีกเว้ย
ฮะ
สองปีกหรือเปล่าเสาแรก้
โอ คือจะบ่ได้ไปทางใดเนาะอยู่นี่นะ
มึงก็บอกให้กูว่าสิเห็น
บ่อยากกันลงอันนี้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
ไม่อยากกันลงเตียงจัง
เออเออ
ฝนตกตัวเฮ็ดถ่ายคลิปม่วน
เออ
ม่วนจังได
นี่ไม่ใช่หม้ออยู่ เออ
ตะแลง
เออ น้ำแกง
โอ้น่ะเขาฮะขอยังว่าน่ะมันเขา
ก่อน โอ้
ไก่ยังอ่ะเนี่ย
ไก่เน่าเนาะปง
เดี๋ยวใจขอบใจ
สบายดี
โอ
สบายดีเด้อพี่น้อง้
แต่ละคน
อาหารแดดมาหาเราขอขึ้นอยู่ที่ยังไม่กินเลยดอก
โอ้ที่แรกมันพาไก่ก็
นี่ดอก
เอาเอาไม่ไผ่ขึ้นเอาไม่ไผ่ขึ้น
ดีเนาะมา เอาไว้เอาไว้คาต้มซะ
บ่บ่แล้วก็เธอลงมาสิอบมาบัดนี้ เฮ้ยดีพี่น้อง
จ้า
โอ้
แต่บ่อยากลงหัวเทียงมัน
อ่าเป็นเดียมเนาะ
พายุเข่าหลาย
เป็นเดียมอยู่น่ะ
สิลงจะได้เปียกแสะๆอยู่
เป็นไฟคือกันแล้วกูก็กูแห้งกูมาลงคือกันเลย
อืม
ละไก่เหรอ
อยากไล่
ไม่ใช่ทีมงานมันก็นี่แหละ
ตอนนี้แล้วไล่เมื่อบ่ล่ะ
เอาไปได้อันนั้น
ติดแบนหมดแล้ว
เมื่อนมาออกเมื่อ มึงบ่ได้เขาปากเสบ่ซั่น
แรงก่อน
เออมันแรงกับเขา
เดินไปหา สื่อนะ
ใครเนี่ยมันนำเจ้า
ผมส่งเสือ
คำซี่บ่ได้เมื่อ หน่อยเด้
ส่งแต่เมียเพิ่นในเมื่อนั่นแหละ กำลังเมื่อ
เมื่อบ่
ไปในสิเมื่อ
ขั้นขั้นก็ขั้นในแซงเมื่อหันขอสิลงเฮือนเจ๊ขาวกับอีหน่อย
เด้น้องรัดเท่ารัดน้องรัดเท่าหน่อย
เจ้าก็ไปนำกัน
ขอบ่ได้เมื่อ
คำเทียนอยู่นี่แล้วคำเทียนเมื่อ
มันเฮ็ดอันนี้แหละเออ
ไปสิเผาผมนี่ผมให้หน้ากูเฮ็ดเป็ดไก่กับน้องเด้
ว่า
เออ
ไอ้สิเผา
อาโก้ยน้องป่านะ
หน้าข่อยได้ดิ
เผาเผาน้องบ่มีป้าป้าก็เบิดเลย
เจ็บนะ
อันนั้นบ่
ไปเบิ่งเขาหันกินเขาหัน
น้อยๆบ่โยบ่โยก็เมื่อบ่ไปบ่
ไป
ทางเบิงทางเบิงเขาคนหลายเขาบ่ได้ไป
หนึ่งสอง
ซื้อน้อย
มีแต่สามคนนี่แหละกูที่นั่งหลังนั่ง
สาม สี่
อืม
หน่อยแล้วก็จบ
สามคน
แล้วก็เจ้า ไปไหนนั่นน่ะ ไปหาเบิ่งผู้สาว
ไป
ไปสวรรค์นี่ติ
เรานางงามอะบ่อยากได้บ่นี่ที่นางงาม
คนมีบุญเด้อ
เศร้าเศร้าเศร้า
เข้า
ยันว่ามีโมนางงามดิ
มานอนอยู่ที่ยังอยู่เฮานี่เนาะเขาเลยไปประกวดหอบจีบหอบแดง
ผู้สาว
สภาพกันแล้วบ่
ผู้สาวประกวดนางงามผู้บ่าวก็นอนนั่น
อีเดียง
จ้าเฮาอยู่เบื้องหลังเฮาเป็นยังไง
นอนแบบเบิดแบบเบิดโตนะนอนอยู่เที่ยงกระตูมหน่อยนะเฮ็ดคือแบบเบิดโตแห้งส่งเขาประกวด
บ่หมดพี่น้องเอ้ยเงินยังไปกู้อันธนาคารกสิกรอยู่
ไปได้ตื่น
แดงบดเชือกคุณน่ะแดงหรือเขียว
ไม่อยากว่าหน้านั้นนะ
เขียวคุ้มหรือแดงปี
เมื่อวานจนเขาว่าอันนั้นเพิ่นสูบยาบ้าบ่วะ
ใช่
แดงตั้งแต่หัวค่ำเลย
นี่
แดงตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงแดงเลย
อ่ากินข้าวโมแซ่บนี่คนตกนี่ฮะจ่อยลงเลยเห็นบอก
แซ่บยังบ่ได้นอนหั่นติ ยังสิว่ากินข้าวบ่แซ่บ
กูก็คนก็จนหาหมกเสา
กูเห็ดกูผู้เดียวกูกูอยู่ในเทียงหน้า
นี่
ลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่ง
กูก็เป็นบ้าแล้วก่อนดิ
มันแดงทั่วคำเลยนะไอ้ดอนไอ้ดอนเขาเริ่มเข้าวงการแล้วไอ้ดอนนี่
ติดบ่ ไอ้รอนติดเด้อ เคยเองกันแน่ดอกแม่น้ำพิงใจดี
ไปพี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยพากัน พากันกลับเสมอก่อน
ถึงหอขับรถข้างกู
ฝนตกตั้งแต่บ้านกูผู้ใดบริยุทธ์นี่กูแข่งมาเลยตั้งแต่บ้านกูมึงวัน
บอก
หน้าโปงนี่
หยุดเลย
มันฮักกันนี่ไอ้ฮักกับเขาไอ้นี่กำลังเลิก
มันตกมา
จะขับ
พายุ
หน้าโปง
รถเด้อหน่อยเด้อมือเด้อ
อ่า
เด้อ
จะหน่อยพากันกลับพี่น้องฟังไฟก่อน
ปล่อยไป ถ้าทางกู
ไปพี่น้องตอนนี้ก็ ฝนเอ่อ ห่วยแล้วเนาะ ฝนห่วยลงเลยก็เลยสิพากัน เดินทางกลับปากเซ่เนาะเอาช่วงนี้แหละช่วงฝนมันห่วยเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิตกอีกตอนใดเนาะ มันก็ตกไปโป้ยแหละตกไปบางบอนแหละตอนนี้ก็ แต่ว่าบอนนี้นี่ยังโป้ยๆอยู่หน่อยนึงเนาะพี่น้อง เราก็สิพาเดินทางกลับเนาะ พวก เอ่อ เที่ยวก็เพิ่นก็ แรงๆเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้าเมืองปากเซคือกันเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นจะเพิ่นสิเดินทาง ไปสะหวันนะเขตเนาะหลายคนอยู่ได้ยินว่า อาจจะบ่าวน้อยอาจจะสาวน้อยน้องรัดแต่ก็อาจจะสาวปู้ แม่นบ่ ประมาณนี้เนาะ บางเทื่อก็อาจจะเป็นบ่าวโย่นำ ต้องท่าเบิ่งเพื่อนพี่น้อง สัมประมาณหกคนน่ะไปได้ เจ็ดคนนี่อยาก อยากเบียด หกคนนี่ก็ยังอยากเบียดเลยทางหลังนี่ทางหลังสี่ ทางหน้าสอง หกคนนั่นแหละ อืม น่าจะหกคนพอดีเนาะ ขี่รถเบาเพิ่งเมื่อ เมื่อกับประมาณสามสี่วันพุ่นแหละพี่น้องเพื่อจะได้มาเนาะเมื่อ กะวันที่เท่าไหร่สามเอ็ดบ่ สามสิบเนาะแข่งแข่งประกวด
เพราะน้ำเจ้านี่แหละ
ไป เดินทางพี่น้องเข้าปากเซ่เนาะเจอกันอยู่ปากเซ่ครับพุ่นแหละจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่สำคัญกด Super Thanks donate ใต้คอมเมนต์ได้พี่น้องเนาะ เบิ่งโฆษณาให้คำแสงในพี่น้อง เอาก็สิลุยนั่นนี่แหละสิลุยต่อเรื่อยๆเนาะไป เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย